สวัสดีค่ะ พบกับ MotoRival เราอีกเช่นเคย ในวันนี้เราจะพามาพูดถึงทำไมขาตั้งมอเตอร์ไซค์ถึงอยู่ทางด้านซ้าย แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่า ไม่ว่ารถรุ่นไหน หรือรถที่ใดๆ ทั่วโลกต่างก็มีขาตั้งอยู่ทางด้านซ้ายเหมือนกัน ไม่ว่าประเทศที่ขับด้วยเลนซ้ายหรือเลนขวาก็ตาม ทางทีมงาน MotoRival เราก็หาคำตอบไขข้อข้องใจมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเหตุผลนั้นก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทก็คือ ทางด้านเทคนิคแล้วก็ทางด้านประวัติศาสตร์ ซึ่งสำหรับเหตุผลทางด้านเทคนิคนั้น จะเกี่ยวข้องกับระบบตัดต่อกำลังแล้วก็ระบบเบรก ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะคะ จะเห็นว่าฝั่งทางด้านซ้ายของทั้งมือแล้วก็เท้านั้นจะเป็นระบบคลัตช์แล้วก็ระบบเกียร์ ส่วนในทางด้านของขวามือและเท้าก็จะเป็นระบบเบรกหน้าแล้วก็เบรกหลัง เพื่อความง่ายแล้วก็ไม่สับสนในการใช้งาน เพราะว่าคนส่วนใหญ่บนโลกนั้นถนัดขวาค่ะ เบรกก็เลยจะต้องอยู่ขวา จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ถ้าคันเร่งจะอยู่ทางมือขวาเช่นกัน เนื่องจากว่าเวลาเราจะเบรก เราก็ต้องปล่อยคันเร่ง แล้วเราก็ค่อยกำเบรก ซึ่งถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันมันก็จะง่ายกว่านั่นเองค่ะ และพอฝั่งขวาเป็นเรื่องของระบบเบรกไปแล้ว ก็เหลือแต่ฝั่งซ้าย จึงให้ระบบตัดต่อกำลังอยู่ฝั่งซ้ายแทน และเมื่อเบรกอยู่ทางขวาแล้วมันก็ง่ายกว่าถ้าเกิดกำคลัตช์จากข้างซ้าย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับขาตั้งล่ะ ใช่ค่ะ มันเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนเกียร์เพื่อจะออกตัว เพราะว่าถ้าเกิดเราจะต้องตบเกียร์ เราก็จะต้องเอียงรถไปทางขวาแล้วก็ทิ้งน้ำหนักเอาไว้บนเท้าขวา ซึ่งขาซ้ายนั้นก็จะต้องอยู่บนคันเกียร์ การเอาขาตั้งไว้ทางด้านซ้ายก็เพื่อที่เวลาเราจะออกตัวเก็บขาตั้งแล้วก็ตามด้วยการตบเกียร์ มันทำได้ง่ายแล้วก็ต่อเนื่องได้ และทำให้สะดวกรวดเร็วกว่าในการออกตัวค่ะ ส่วนอีกเหตุผลของทางด้านประวัติศาสตร์ที่เราได้เกริ่นเอาไว้แล้ว นั่นก็คือถ้าย้อนกลับไปในสมัยก่อน นักรบก็มักจะพกดาบไว้ที่เอวทางด้านซ้าย เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะถนัดขวา หรืออาจจะติดดาบโล่เอาไว้บริเวณอานม้าทางด้านซ้าย เวลาตวัดขาขึ้นขี่ม้า หากตวัดขาข้างซ้ายก็จะไม่ถนัด เพราะว่ามีดาบที่ยาวหนักอยู่ แต่ว่าถ้าตวัดขาข้างขวามันจะง่ายกว่า แล้วก็สะดวกกว่าค่ะ และอาจจะด้วยเหตุผลนี้ทำให้ผู้คนเคยชิน ก็เลยพกพาความเคยชินนี้ไปใช้กับรถมอเตอร์ไซค์ด้วย แม้ว่าเวลาจะผ่านมาหลายร้อยปีแล้วก็ตาม เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆคลายข้อสงสัยกันบ้างไหมเอ่ย และในวันนี้ก็จบลงไปแล้วค่ะ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าฝากติดตามกันด้วยนะคะ ว่าช่อง Channel MotoRival เราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ก็ลืมติดตาม YouTube Facebook ของเราเอาไว้ด้วยเนาะ ในวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ